อยากลงสมัครเป็นอบตใช่ไหมครับ ฟังทางนี้ก่อน ห้า ข้อนี้ถ้าไม่ผ่านที่เตรียมมาทั้งหมดจบทันทีครับ ข้อแรกสัญชาติ ต้องมีสัญชาติไทยโดยการเกิดเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่การแปลงสัญชาติ สอง เรื่องอายุสำหรับพี่น้องที่จะลงสอบตต้องมีอายุ ยี่สิบห้า ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ส่วนท่านที่จะลงนายกอบตต้องมีอายุ สามสิบห้า ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับ เขานับถึงวันเลือกตั้ง ไม่ใช่วันที่ไปสมัคร ข้อ สาม การศึกษา สอบตเนี่ยเขาไม่จำกัดวุฒินะครับ แต่นายกอบตกฎหมายเขาบังคับว่าต้องจบม หก หรือว่าเทียบเท่า เช่น ปวช หรือวุฒิม หก กศนก็ได้ครับ ขอให้มีวุฒิที่เทียบเท่าม หก ขึ้นไปได้หมดครับ ข้อที่สี่สำคัญมาก ชื่อในทะเบียนบ้าน ต้องมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตของอบตที่จะลงสมัคร ติดต่อกันเป็นเวลาไม่น้อยกว่าหนึ่งปีนับถึงวันสมัครนะครับ ไม่ใช่วันเลือกตั้ง ย้ำวันสมัครนะครับ และข้อสุดท้ายที่ทำให้คนตกม้าตายเยอะที่สุดนั่นก็คือต้องไม่มีลักษณะต้องห้าม ซึ่งมีทั้งหมด ยี่สิบหก ข้อตามกฎหมายการเลือกตั้งท้องถิ่น เช่น ติดยาเสพติดให้โทษเป็นบุคคลล้มละลาย หรือว่าเคยต้องคำพิพากษาในคดีทุจริต ข้อนี้มันยาวแล้วก็เยอะมากครับ มี ยี่สิบหก ข้อ ทั้งหมดนี้จะถูกตัดสิทธิ์ทันทีครับ นี่เป็นแค่ ห้า ข้อหลักๆที่ต้องเช็คนะครับ แต่ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะยังกังวลเรื่องลักษณะต้องห้ามมากที่สุดครับ เพราะมันมีเยอะไง แล้วพี่น้องกังวลเรื่องอะไรบ้างครับ หรือใครเคยพลาดในข้อไหนบ้าง ลองคอมเมนต์มาแชร์กันต่อนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาเจาะอีกเรื่องที่พลาดกันเยอะที่สุด นั่นก็คือกฎเหล็ก เก้าสิบ วันอันตรายก่อนที่จะหมดวาระการเลือกตั้ง